ค่ะหวัดดีอีกมื้อหนึ่งเนาะมื้อนี้มาพบกับกินดีมีสุขโดยลาวัลย์หรือว่ายายพันธุ์เนาะค่ะ มาเด้อมื้อนี้สิพามาเฮ็ดปลาร้าทรงเครื่องนะคะ เครื่องปรุงเพิ่นก็สิมีปลานิลเฮ็ดเองนะคะยายพันธุ์เฮ็ดเองนะคะ อันนี้ได้ประมาณ3เดือนแล้วค่ะ เห็นบ่คะปลานิลเฮ็ดเองแล้วเฮาตากแดดแล้ว เอาตากแดดแล้วปลาร้าเฮ็ดเองค่ะ มีปลานิลนี่ปลาร้านะคะปลาร้านี่คือปลานิลนะคะ อันนี้หอมแดงกระเทียมนะคะ ตะไคร้นะคะ ตะไคร้และพริกแห้ง ใบมะกรูดค่ะ เครื่องปรุงมันก็สิมีมะขามเปียกค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็รสดีค่ะ แล้วเฮาก็มาเริ่มหั่นกันเลยนะ ใบมะกรูดเฮาฉีกแล้วนะคะ เฮาก็สิมาหั่น ตะไคร้ค่ะ หั่นบางๆนะคะ เบิ่งได้อค่ะ เฮาสิเอาแต่ส่วนหัวนะคะ หั่นประมาณนี้ค่ะ หั่นตะไคร้ นี่ก็หั่นตะไคร้แล้ว หั่นหอมแดงหั่นกระเทียมนะคะ หั่นหมดทุกอย่างค่ะ หั่นบางๆสำหรับทอดนะคะ มาแล้วหลังจากเราหั่น ตะไคร้กระเทียมหอมแดง แล้วนะคะ เราก็ตั้งกระทะขึ้น ค่ะ เปิดไฟใส่น้ำมันค่ะ เราสิลงเอา พวกข่า เอาตะไคร้ หอมแดงกระเทียมลงทอดก่อนค่ะ ลงทอดก่อนปลาค่ะ ถ้าน้ำเดือด น้ำมันร้อนแล้วค่ะ เราทอดหอมแดงก่อน หอมแดงกับกระเทียมก่อนค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ เราทอดข่าตะไคร้ เราทอดตะไคร้ทอดหอมแดงกระเทียมเราเรียบร้อยนะคะ เอาปลาลงทอดค่ะปลาร้าของเฮานี่แหละ เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปหลังจากทอดแล้วเนาะ นี่ค่ะปลาร้าที่เฮาเอาแต่เนื้อเอาก้างออกแล้วเนาะ กระเทียมทอดแล้วค่ะ ตะไคร้ค่ะ หอมแดง อันนี้กะพริกกับใบมะกรูด มาเริ่มขั้นตอนกันต่อไปค่ะ กระทะค่ะ ตอนนี้เฮาสิผสมแล้ว เอาเนื้อปลาลงค่ะ เนื้อปลาลง ตะไคร้นะคะ หอมแดง หอมแดงที่เราทอดไว้เนาะ กระเทียมค่ะ ใบมะกรูดกับพริกค่ะ ตามด้วยรสดีค่ะ ประมาณช้อนชาหนึ่ง น้ำตาลประมาณช้อนหนึ่งเนาะ ค่ะ น้ำมะขามเปียกค่ะ คนให้น้ำตาลละลายค่ะ ใส่ไฟบ่ต้องแฮงค่ะ คนให้น้ำตาลละลายก็เป็นอันว่าใช้ได้ละ พักไว้ให้เย็น เฮาก็ใส่กระปุก เอาไว้ถ้ากินได้โดนค่ะ ใส่ตู้เย็นไว้ ได้กินเป็นเดือน ค่ะ นี่คือปลาร้าทรงเครื่องค่ะ นี่คือปลาร้าทรงเครื่องสูตรของกินดีมีสุขเนาะค่ะเนาะ สูตรเฉพาะของกินดีมีสุขค่ะ ก็ขอฝากก่อนที่จบคลิปนี้ขอฝากนี่เด้อค่ะเด้อ ค่ะ ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กินดีมีสุข เพื่อสิได้เบิ่งคลิปต่อไปนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ